แต่ปรากฏว่าไม่มีการพระราชทานอภัยโทษจึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงต่อต้านจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครในเวลาต่อมาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาต้องการหาเสียงให้กับลูกเขานะก่อนการเลือกตั้ง ตอนนี้ทักษิณกลับมาก็มีโอกาสไม่ต้องติดคุกอยู่ที่บ้านก็ได้นะและกดดันให้ขอนิรโทศกรรมนะหรือพระราชทานอภัยโทษก็ได้ซึ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองนะฮะชั้นสูงแต่จะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งปรากฏว่าก็มีรายงานนะครับว่ามีการออกพระราชบัญญัติเอือ้อทักษิณไม่ต้องนอนคุกนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน การไม่ใช้กฎหมายมีช่องทางหนึ่งการเอาคนออกมาการให้อุงอ์กออกมาเอามวลชนมาบีบสถาบันกรษรตริย์โดยที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องแต่ถึงเวลาจะบอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการพระราชทานอภัยโทษนี่ไปไกลกว่านีรโทษกรรมเลยไม่เอานี่โทษกรรมเลยเพราะนี่โทษกรรมต้องผ่านสภาอาจจะเป็นคอรมอไม่เอาเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีปัญหาเพราะเคยมีปัญหามาแล้วครับ ฉะนั้นพอมวลชนออกมามารับคุณมาอะไรคุณแล้วเป้าหมายของคุณคือไปบีบสถาบันพระมหากษัตริย์ไปกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์โดยอ้างตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาแล้วบอกว่านี่คือความประสงค์ของประชาชนนี่คือสิ่งที่คุณกําลังจะทําใช่หรือเปล่าเพราะท่านผมถอดคำพูดคุณแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ฉะนั้นการกลับมาของคุณเนี่ยนะครับคือจึงพุ่งตรงต่อการท้าทายสถาบันกษัตริย์ และเอาปรากฏการเอาสถานการณ์ต่างๆมา,า,าบีบบังคับองค์พระมหากษัตริย์ให้ดําเนินการตามความคิดเห็นและประโยชน์ของคุณโดยตรงเหมือนเมื่อวานที่ผมบอกว่าบรรดาองค์คมนตรีทั้งหลายทหารผู้ที่ถวายงานรับใช้ทั้งหลายไปคิดให้ดีไปถอดความคิดให้ดีประการที่สามคุณบอกว่าใจคุณรวนๆซึ่งณนะวันนี้จนถึงวันนี้อยู่ถึงวันข้างหน้ายังไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าคุณเป็นคนกล้าหาญคุณเป็นคนปลอดแหกมาโดยตลอดสัญชาตญาณค,คุณหนีและทำร้ายแม้กระทั่งผู้มีพระคุณของคุณ ผู้มีพระคุณของคุณคือคนยากคนไร้คนจนชาวไร้ชาวนานี่คือผู้มีพระคุณของคุณเป็นผู้มีพระคุณที่มีความทุกข์อยู่แล้วแล้วทำให้เขาทุกข์ขึ้นไปอีกหลอกเข้ามาให้เขาเสียสละให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์ของคุณถึงเวลาคุณทิ้งวันนี้เหตุการณ์นี้จะกลับเข้ามาใจของคุณก็คือว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าใจคุณถึงจริงใจคุณนึ่งจริงว่าคุณจะเดินเข้ามาแล้วคุณไม่มีอันตรายคุณนิ่งขนาดนั้นนะคุณใจถึงขนาดนั้นนะคุณมั่นใจห่ะว่าคุณคุมสถานการณ์ได คุณจะเดิมพันแบบนั้นหรือเปล่าถ้าคุณเดินเกมแบบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยเอาครอบครัวคุณมาเดิมพันนะครับเอามาเดิมพันแบบไม่ต้องรับผิดชอบแต่ให้พี่น้องประชาชนรับผิดชอบแทนคุณแต่ถ้าคุณเดินเกมนี้คุณตระหนักสังวรไว้ให้ดีว่าคนที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของคุณคือครอบครัวของคุณจริงๆแล้วถึงวันนั้นอย่าถามตระกูลกูหายไปไหนอย่ามาถามว่าตระกูลกูหายไปไหนว่าทำไมตระกูลกูอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ สังคมประเทศนี้เขาต้องการก้าข้ามคุณนานแล้วเขาต้องการไปกันไปกันแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาประชาชนได้รับประโยชน์มากขึ้นเขาสู้กับทุกระบบที่เข้ามามนะครับฉะนั้นอย่าถามว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณน้องคุณอย่าถาม,มสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งเป็นแกนนําเพื่อไทยกล่าวว่าคณะที่กรณีที่นายธนพรนะครับรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะระบุเหตุผลที่เพื่อไทยให้การต้อนรับกลุ่มสามมิตรเป็นอย่างดีและอบอุ่นเพราะตนช่วย <c oughs> แก้กฎกระทรวงให้ในขณะเป็นด้านตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อรองรับกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรคฐมตรีไม่ต้องติดคุกในเรือนจำและมือโอกาสที่รับการดูแลเป็นอย่างดีจาก พรบราชทันที่กําหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจําให้เป็นสถานที่คุมขังตามบทกระทรวงที่ออกมาเมื่อปี2563นั้นน่าจะเป็นความเข้าใจลคลาดเคลื่อนไปจากความจริงคําสัมภาษณ์ดังกล่าวนะครับมีความพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าตนเป็นคนออกกฎกระทรวงที่รองรับทักษิณให้ไม่ต้องติดคุกในเรือนจําแต่อาจใช้นะครับสถานที่คุมขังอื่นของกฎกระรวงเช่นบ้านพัก หรือโรงพยาบาลแต่ข้อได้จริงพรบราชทันปี2566เริ่มร่างเมื่อปี2558เพื่อปฏิรูปงานราชทันด้วยการยกเลิกพรบราชทันปี2479ซึ่งใช้มา80ปีโดยขณะนั้นตนยังไม่ได้ดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและตนมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเมื่อปี2562ในกาส่วนอาการออกกฎกระทรวงใหม่ เป็นขั้นตอนสืบเนื่องจากการออกพรบรเพื่อประกาศใช้เมื่อปี2560ส่วนราชการเจ้าของกฎหมายต้องยกร่างกระทรวงใหม่โดยได้เริ่มยกร่างตั้งแต่พรบรนะครับยังไม่ประกาศใช้ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด3ปีจากกรมบรชจพันธ์ในกระทรวงส่งเข้าครมส่งไปให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจร่างแล้วถึงส่งคืนมาให้ รัฐมนตรียุติธรรมลงนามในปี2563นสมะครับสมศักดิ์กล่าวว่าส่วนที่มีการกำหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำนั้นเจตนาของกฎหมายเพื่อนะเป็นทางเลือกให้กับผู้ต้องขังบางประเภทที่ไม่จำเป็นต้องอยู่เรือนจำอันเป็นเหตุผลทางด้านมนุษย,ยธรรมและทางด้านการปกครองเรือนจำเป็นสำคัญเช่นผู้ต้องโทษระยะสรรั้นผู้ใกล้จะพ้นโทษผู้ป่วย แต่ไม่ใช่นักโทษเข้าใหม่ซึ่งจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการดำเนินการทั้งหมดได้เริ่มตั้งแต่ปี2560ก่อนที่ตนจะมาดำรงตำแหน่งนะครับดังนั้นนายธนพรนะครับอธิบายความเชื่อมโยงไปการเข้าใจผิดคาดเคลื่อนรวมถึงทักษิณก็เพิ่งประกาศว่าจะกลับประเทศไทยจึงเป็นไปไม่ได้ที่กล่าวหาว่ามีการดีไซน์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี2560 เพื่อรับรองนะทักษินนะกลับบ้านพร้อมยืนยันว่าตลอดเวลาทําหน้าที่เป็นน้ำตรียุติธรรมได้ทําเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนจนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยกให้กระทรวงยุติธรรมเป็นยุคของตนจากเกรด C มาเป็นเกรด A เพราะมีหลายโครงการที่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งเขาก็บอกแบบนั้นพี่นกเขาหรือทนายนกเขาฮะก็บอกว่า การที่บอกว่าทักษิณจะกลับบ้านเนี่ยเป็นการกดดันสถาบันนะฮะก็ต้องการที่จะบีบนะครับให้มีการนิรโทษกรรมคร่ะเดียวกันทนานน่านพรนะรก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากนะครับมีการออกกฎกระทรวงขึ้นมานะครับเมื่อทักษิณกลับมาแล้วก็สามารถที่จะประกาศให้บ้านพักกลายเป็นเรือนจำชั่วคราวได้ ะะประเด็นที่น่าสนใจเชิงงานสังเคราะห์นะฮะก็คือว่าประเด็นนี้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยที่เขาวิเคราะห์กันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็สมศักดิ์ก็ออกมาแก้ตัวเนี่ยที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าทักษิณเนี่ยทำแบบนี้เพื่อต้องการจะหาเสียงเลือกตั้งนะครับให้กับลูกตัวเองตอนนี้ทั้งจตุพรนะฮะแล้วก็หลายได้ฝ่ายก็ยืนยันตรงกันนะเป็นการหาเสียงเท่านั้นเนี่ยทักษิณยังไม่กลับมาหรอก ถ้ากลับมากลับมานานแล้วพูดแบบนี้มา16ปีแล้วไม่ใช่ปีสองปี16ปีนะฮะแห่งความหลังเนี่ยนะฮะสิบหกปีแล้วส่วนเรื่องการกลับมานั้นทักษิณจะได้สิทธิ์ไหมในการที่จะไปอยู่บ้านไม่ต้องอยู่เรือนจำนะฮะก็ถ้าจะประกาศกระทรวงจากคำยืนยันของสมศักดิ์นั่นหมายความว่าทักษิณก็ต้องมาอยู่เรือนจำสักพักหนึ่ง จากนั้นก็อายุมากแล้วนี่ก็สามารถไปอยู่บ้านแล้วก็ประกาศให้ที่บ้านเป็นเรือนจำได้ถามว่าไม่ต้องติดคุกใช่ไหมก็เข้าประกาศบ้านให้เป็นเรือนจำก็สามารถที่จะไปอยู่บ้านได้โดยไม่ต้องออกจากบ้านนะจนกว่าจะมีคําสั่งเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าทักษิณไม่ต้องติดคุกใช่หรือเปล่าคุณส่วนก็ลองพิจารณาด,ดูนะครับส่วนคำพูดข,ของพี่นกเขาน่าสนใจนะ บอกว่าการที่ทักษินแบบนี้มีเป้าหมายในการกดดันสถาบันกดดันเบื้องสูงเพื่อให้มีการนะ,ะพระราชทานอภัยโทษนะ,ะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พี่โนโ้ขาวพูดไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาก่อนหลังในช่วงปี2 5 1 3ก็เกิดเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงของคนเสื้อแดงและไปชุมนุมที่พระบรมมหาราชวังกดดันนะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9 นะครับพระราชทานอาภัยโทษให้กับทักษิณแต่ปรากฏว่าไม่มีการพระราชทานอาภัยโทษจึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงต่อต้านจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครในเวลาต่อมาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้ง2กรณีนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาต้องการหาเสียงให้กับลูกเขานะ ก่อนการเลือกตั้งตอนนี้ทักษิณกลับมาก็มีโอกาสไม่ต้องติดคุกอยู่ที่บ้านก็ได้นะและกดดันให้ขอนิรโทษกรรมนะหรือพระราชทานอภัยโทษก็ได้ซึ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองนะะชั้นสูงแต่จะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทาสศักดจิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ประเพณีนดีงามประวัติศาสตร์นั้นยืนยาวเงาพระปรางในเจ้าพระยาสะท้อนเรื่องราวล้ำคา่าที่ไม่ เราฝากความรักให้กัน ดเพื่อแผ่นดินไทยฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ตั้งแต่ลือตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยคาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้ ราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย ทดแทนคุณแผ่นดินสำหรับทุกๆเรื่องราวเงากระปรางในเจ้าพระยาสะท้อนเรื่องราว